สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองปิดตา แล้วจินตนาการไปกับผมสักครู่ ลองคิดดูว่าพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นขึ้นมา เดินออกจากบ้าน แล้วพบว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ทุกคนรอบตัวคุณมีสัญลักษณ์ลอยอยู่เหนือหัว บางคนมีจุดเล็กๆ สีเทา บางคนมีเครื่องหมายสีแดงเข้ม บางคนมีสัญลักษณ์มืดๆที่ดูน่าขนลุก แต่คนบางคนกลับไม่มีอะไรเลยเหนือหัว แล้วจู่ๆ คุณก็เข้าใจแล้วว่า สัญลักษณ์เหล่านี้คือประวัติความผิดของแต่ละคน และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนสามารถแตะที่สัญลักษณ์นั้น เพื่อดูรายละเอียดทุกอย่างที่คนคนนั้นเคยทำผิดมาได้ คุณลองมองไปรอบๆ พนักงานขายของที่ร้านสะดวกซื้อมีจุดสีเทาเล็กๆ เหนือหัว คุณแตะดู ปรากฏว่าเขาเคยขโมยเงินในลิ้นชักแม่ตอนเด็กๆ แล้วก็เคยโกหกเรื่องเกรดให้พ่อแม่ฟังด้วย คนขับแท็กซี่มีสัญลักษณ์สีแดงเข้มกว่า คุณอยากรู้ ปรากฏว่าเขาเคยขับรถชนคนแล้วหนี เคยทำร้ายภริยา แล้วก็เคยโกงภาษีมาตลอด แต่คุณยายข้างบ้านที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกลับไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยเหนือหัว โลกแบบนี้จะเป็นอย่างไร ในวันแรกที่ระบบนี้เริ่มทำงาน ผมคิดว่าคงจะเกิดความโกลาหลอย่างมาก คนที่มีสัญลักษณ์มืดเหนือหัว พยายามซ่อนหัวด้วยหมวก ผ้าพันคอ แต่มันก็ไม่หาย สัญลักษณ์ยังคงลอยอยู่เหนือหมวกต่อไป ร้านค้าหลายแห่งจะเริ่มปฏิเสธลูกค้าที่มีสัญลักษณ์สีแดงเข้ม บริษัทต่างๆ จะเริ่มเช็คประวัติพนักงานใหม่ ด้วยการดูสัญลักษณ์แทนการขอใบประกาศนียบัตร แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ คนที่ไม่มีสัญลักษณ์เหนือหัวจะกลายเป็นดาราดังทันที ทุกคนอยากคบหา อยากทำงานด้วย อยากแต่งงานด้วย เพราะพวกเขาคือคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยในชีวิต ลองคิดดูสิ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณจะจ้างใครดี คนที่มีสัญลักษณ์แสดงว่าเคยทุจริต หรือคนที่ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย ถ้าคุณมีลูกสาว คุณจะให้เธอออกเดทกับใคร หนุ่มที่มีสัญลักษณ์แสดงว่าเคยใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หรือหนุ่มที่ไม่มีประวัติความผิดอะไรเลย ตอนแรกเหมือนว่าระบบนี้จะทำให้โลกยุติธรรมขึ้น คนดีได้รับผลตอบแทนที่สมควร คนชั่วต้องรับผลจากการกระทำ แต่แล้วปัญหาก็เริ่มตามมา คนที่มีสัญลักษณ์เหนือหัว เริ่มถูกแบ่งแยกออกจากสังคม พวกเขาหางานไม่ได้ เช่าบ้านไม่ได้ แม้แต่การซื้อของในร้านสะดวกซื้อยังถูกปฏิเสธ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคนกลุ่มหนึ่งในสังคมถูกกีดกันจนไม่มีทางออก พวกเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือจะยิ่งทำชั่วมากขึ้น เพราะอยู่แล้วก็ถูกรับมือเป็นคนชั่ว บางคนที่เคยทำผิดแค่เรื่องเล็กน้อย เช่นโกหกพ่อแม่เรื่องเกรด หรือขโมยเงินแม่สักครั้ง กลับต้องถูกมองเหมือนกับอาชญากรตัวจริง แล้วระบบนี้จะจัดการกับความผิดที่มีระดับต่างกันได้อย่างไร การโกหกจะมีสัญลักษณ์เหมือนกับการฆ่าคนเหรอ และที่สำคัญที่สุดคือ คนที่ไม่มีสัญลักษณ์เหนือหัวเหล่านั้น พวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองพิเศษมาก เหนือกว่าคนอื่น เริ่มดูถูกคนที่มีสัญลักษณ์ พวกเขาจะเริ่มคิดว่า เราไม่เคยทำผิดเลย เราเป็นคนดี เราเหนือกว่าพวกนั้น ความเย่อหยิ่งจะเริ่มก่อตัวขึ้น บางคนอาจจะเริ่มใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ พวกเขาจะเรียกร้องสิทธิพิเศษ เรียกร้องให้ได้เงินเดือนสูงกว่า ตำแหน่งที่ดีกว่า เพราะพวกเขาไม่มีประวัติ และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดครั้งแรกของพวกเขา ความเย่อหยิ่ง ความโลภ การใช้ประโยชน์จากคนอื่น ลองนึกภาพต่อว่า ถ้าโลกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มชัดเจน กลุ่มคนดีที่ไม่มีสัญลักษณ์ กับกลุ่มคนชั่วที่มีสัญลักษณ์ คนในกลุ่มแรกจะได้งานดี บ้านดี การศึกษาที่ดี ส่วนคนในกลุ่มที่สองจะถูกกีดกันจากทุกอย่าง พวกเขาจะถูกบังคับให้อยู่ในพื้นที่เฉพาะ ทำงานเฉพาะอาชีพที่กลุ่มแรกไม่อยากทำ มันจะกลายเป็นระบบชนชั้นใหม่ที่แบ่งแยกคนด้วยประวัติคุณธรรม แทนที่จะเป็นเงิน ตำแหน่ง หรือการศึกษา แล้วเด็กที่เกิดในครอบครัวคนชั่วล่ะ พวกเขาจะได้โอกาสเท่าเทียมกันเหรอ หรือจะถูกมองข้ามเพราะพ่อแม่มีประวัติไม่ดี แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าคนกลุ่มคนดีเริ่มคิดว่าพวกเขามีสิทธิที่จะลงโทษ หรือจัดการกับคนกลุ่มคนชั่วตามที่พวกเขาเห็นสมควร พวกเขาทำผิดมาแล้ว เราควรจะทำให้พวกเขาได้รับการลงโทษ ความคิดแบบนี้อาจจะนำไปสู่การใช้ความรุนแรง การทำร้ายร่างกาย หรือแม้แต่การฆ่ากัน และถ้าคนกลุ่มคนดีทำแบบนั้น สัญลักษณ์ก็จะเริ่มปรากฏเหนือหัวพวกเขาเช่นกัน นี่คือจุดที่น่าสนใจ ระบบนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอย่างไร บางคนที่เคยมีสัญลักษณ์เล็กๆ อาจจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามทำดี ช่วยเหลือคนอื่น หวังว่าสัญลักษณ์จะหายไป แต่บางคนอาจจะคิดว่า อยู่แล้วก็ถูกมองเป็นคนชั่ว งั้นก็ทำชั่วจนเต็มที่เลยแล้วกัน และกลายเป็นอาชญากรตัวจริง ส่วนคนที่ไม่มีสัญลักษณ์อาจจะระวังตัวมากขึ้น กลัวว่าจะทำผิดแล้วได้สัญลักษณ์เหนือหัว หรืออาจจะกลายเป็นคนที่หยิ่งยโสจนเริ่มทำผิด การที่ทุกคนเห็นประวัติความผิดของกันและกัน อาจจะทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจระหว่างคน สามีภรรยาอาจจะแยกทาง เพราะเห็นว่าคู่สมรสเคยนอกใจ เพื่อนสนิทอาจจะเลิกคบกัน เพราะรู้ว่าเคยโกหก หรือในทางกลับกัน อาจจะทำให้คนเข้าใจกันมากขึ้น ยอมรับว่าทุกคนมีข้อบกพร่อง มีอดีตที่ไม่สมบูรณ์แบบ และให้อภัยกันได้ ลองคิดดูว่า ถ้าคุณเห็นว่าเพื่อนรักของคุณเคยทำผิด แต่ตอนนี้เขาเป็นคนดี คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะให้อภัยได้ไหม หรือถ้าคุณเองมีสัญลักษณ์เหนือหัว แต่คุณรู้ว่าตัวเองได้เปลี่ยนแปลงแล้ว คุณจะรู้สึกยุติธรรมไหม ที่ทุกคนยังคงตัดสินคุณจากอดีต นี่คือคำถามที่น่าสนใจ การให้อภัยนั้นสำคัญกว่าการจดจำความผิดของคนอื่นไหม ในชีวิตจริง เรามักจะให้โอกาสคนที่เคยทำผิดได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเชื่อว่าคนสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ แต่ถ้าเราสามารถเห็นทุกความผิดของคนอื่นได้ เราจะยังให้โอกาสคนเหล่านั้นได้ไหม และที่สำคัญที่สุดคือ ระบบนี้จะทำให้คนกลัวที่จะทำผิด จนกลายเป็นคนที่ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะผิดพลาดแล้วได้สัญลักษณ์เหนือหัว การทำผิดบางครั้งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การเติบโต ถ้าทุกคนกลัวทำผิดจนไม่กล้าลองทำอะไร สังคมจะพัฒนาได้อย่างไร หรือในทางกลับกัน ระบบนี้อาจจะทำให้คนระมัดระวังตัวมากขึ้น คิดก่อนทำ เพราะรู้ว่าทุกการกระทำจะมีผลที่ตามมา นักการเมืองจะไม่กล้าทุจริต เพราะรู้ว่าทุกคนจะเห็น ตำรวจจะไม่กล้ารับสินบน ข้าราชการจะไม่กล้าใช้อำนาจในทางที่ผิด โลกอาจจะกลายเป็นที่ยุติธรรมขึ้นเพราะคนที่มีอำนาจไม่สามารถซ่อนความผิดของตัวเองได้ แต่คำถามคือ เราอยากอยู่ในโลกที่ทุกคนสามารถเห็นทุกความผิดของเราได้ไหม เราอยากให้คนอื่นรู้ทุกสิ่งที่เราเคยทำผิดมาทุกอย่างไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ และเราพร้อมที่จะรู้ทุกความผิดของคนรอบข้างเราไหม พ่อ แม่ เพื่อน คนรัก ถ้าเราเห็นสิ่งที่พวกเขาเคยทำ เราจะยังรักพวกเขาเหมือนเดิมไหม ผมคิดว่าโลกแบบนี้อาจจะสอนเราเรื่องการให้อภัยมากกว่าเรื่องการลงโทษ เพราะเมื่อเราเห็นว่าทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง ทุกคนเคยทำผิดมาแล้ว เราอาจจะเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีจริง และเราอาจจะเรียนรู้ที่จะยอมรับในสิ่งที่เราเป็น พร้อมทั้งพยายามเป็นคนดีขึ้นทุกวัน เพราะในที่สุดที่สำคัญไม่ใช่ว่าเราเคยทำผิดอะไรมาบ้าง แต่คือตอนนี้เรากำลังทำอะไร และเราจะทำอะไรในอนาคต โลกที่มีสัญลักษณ์ความผิดเหนือหัวคน อาจจะทำให้เราตระหนักว่า ทุกคนสมควรที่จะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลง สมควรที่จะได้รับการให้อภัย และสมควรที่จะถูกตัดสินจากสิ่งที่เขาเป็นในปัจจุบัน ไม่ใช่จากอดีตที่ผ่านมา ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ลองถามตัวเองดู ถ้าวันนี้คุณมีพลังวิเศษ ที่จะทำให้ทุกคนที่เคยทำผิดมีสัญลักษณ์เหนือหัว คุณจะกดปุ่มนั้นไหม คุณอยากเห็นสัญลักษณ์เหนือหัวคนที่เคยทำร้ายคุณไหม อยากให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นคนชั่ว แต่พอคิดดูแล้ว คุณพร้อมที่จะให้คนอื่นเห็นสัญลักษณ์เหนือหัวคุณด้วยไหม ทุกความผิดที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์เหนือหัวคนที่คุณรัก พ่อ แม่ เพื่อน คนรัก คุณจะเลือกที่จะตัดสินพวกเขา หรือจะเลือกที่จะเข้าใจและให้อภัยหรือเปล่า ผมคิดว่าเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของมนุษย์ เราอยากให้คนอื่นถูกเปิดเผย แต่เราไม่อยากถูกเปิดเผย เราอยากให้ความยุติธรรม แต่เราก็อยากได้ความเมตตา บางทีสิ่งที่โลกต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ระบบที่เปิดเผยทุกความผิด แต่เป็นสังคมที่เรียนรู้ที่จะให้อภัย เข้าใจ และให้โอกาสคนอื่นได้เปลี่ยนแปลง เพราะในที่สุดทุกคนเราล้วนเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ทุกคนเคยทำผิด และทุกคนก็สมควรที่จะได้รับโอกาสในการเป็นคนดีกว่าเดิม งั้นวันนี้กลับไปแล้วลองมองคนรอบข้างด้วยความเข้าใจมากกว่าการตัดสิน ลองให้โอกาสมากกว่าการจดจำความผิด และที่สำคัญที่สุด ลองเป็นคนที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่เพราะกลัวว่าใครจะมาดู แต่เพราะคุณรู้ว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง เอาละวันนี้เราได้สำรวจโลกแปลกๆไปด้วยกัน ผมอยากให้ทุกคนเก็บคำถามเหล่านี้ไปคิดต่อ แล้วมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ว่า
ถ้าเป็นคุณ คุณอยากให้มีโลกแบบนี้ไหม สวัสดีครับ และพบกันใหม่ เรื่องราวแปลกๆ เรื่องต่อไป